คนเยอะก็จริงแต่แอบน่ากลัว วันนี้ได้นั่งแล้วว่ะดีใจอ่ะ
จ้ะ ดีนะได้คนละ500มาถึงเนี่ย
ถ้าเกิดสัก ถ้า
ถึงแล้ว มาถ่ายที่เนี่ยรอบที่1 ล้านละ วัดมังกรเนี่ย
สวยนะวัดมังกรอ่ะ คือพริกน้ำปลาเขาน่ากินมาก พอเนาะ
ก้าวข้ามก้าวข้ามโชคดีมาขอบคุณเจ้าพ่อก้าวข้ามเลย ครับสุขภาพแข็งแรงนะอนุโมทนาบุญด้วย ใจบริจาคของที่กระถางช้างด้านหน้าเลยครับสาธุครับ
เนี่ย
经过4秒培训的摄影师，你可以从穿着印有号码和摄影师身份证的摄影师衬衫的人身上注意到这一点。Please be careful of your bags, phones, and valuable.
เดี๋ยวนะปลาหมึกอยู่ไหนหรอ กดยัง
กดแล้ว
200 บาทนะ จะคุ้มไหม ก็ล่ะ ก็หมึกย่างก็อร่อย นี่นะคะ แม่ค้าใจดีหมด ให้เราแบบนั่งพักพิงอิงอาศัย ได้ที่ข้างทาง นี่นะคะทุกคน วิวฮิวใจนะ เอาดีๆคือชอบนะชอบ
ไปอาบน้ำสระผมก่อน
ขนาด อยู่ข้างบนมองลงมาก็น่ารักแล้วอะ